สวัสดี FC ทุกท่านนะคะมื้อนี้นาคีพารวยยินดีต้อนรับ FC ทุกท่าน ตอนนี้แอดอยู่ในบรรยากาศของวัดกุดแฮนะคะ มื้อนี้ก็สิมาฟังปู่เพิ่นเว้าเรื่องเกี่ยวกับงานบุญแล้วก็เกี่ยวกับตัวเลขเด็ดดีๆเนาะค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางนาคีพารวยเพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็สิได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ อันนี้ก็คือปู่หลังจากที่เพิ่นปิดวัดนะคะ เพิ่นก็ได้มาปิดวัดสร้างขึ้นหลายอย่างหลายแนวค่ะ สถานที่ที่แอดนั่งอยู่ตอนนี้คือเป็นสถานที่ที่ปู่เพิ่นเคยเอาเลขให้ FC เนาะค่ะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศนะคะ มื้อนี้เพิ่นได้เปิดให้เขามาสักการะหลังจากที่เพิ่นบ่เคยเปิดให้ญาติโยมได้เข้ามาถ่ายทำ มื้อนี้เพิ่นก็ได้เปิดเข้ามาให้เฮาได้สักการะกันนะคะ นี่คือสถานที่ที่เพิ่นเอาเลขเฮาซุงวดซุงวดเนาะ ที่เฮาถือกันบ่อยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้เพิ่นปิดสร้างเพิ่นก็ได้สร้างขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนก็สิเป็นศาลาน้อยๆ ตอนนี้เพิ่นได้เฮ็ดกำแพงกำหยังเรียบร้อยนะคะ กำแพงกั้นเฮ็ดศาลาขึ้นเป็นหลังหนึ่งเลยนะคะ เฮาก็สิมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิแนวตัวเด็ดตัวดีตัวใด ญาติโยมเพิ่นมา เพิ่นมาถืกเลขกันดูๆนะคะ เพิ่นมาขออยู่นี่ค่ะ งวดที่แล้วก็ได้ 48 เพิ่นว่าเลข เอานี่ค่ะ สิมีคนมาจุดธูปจุดเทียนไว้นะคะ 371 นะคะ 371 นะคะ เพิ่นมาเสี่ยงทายไว้เนาะ FC ท่านใดมักก็ค่อยซื้อเนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอข้อมูลนะคะ ใกล้เลขออกแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะคะ อันนี้คือตัวเลขเด็ดๆดีๆ ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง ขออธิษฐานจิตขอไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นแนวทางนะคะ อันนี้คือแนวทางนะคะ มีคนมาจุดธูปไว้ 371 371 นะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะ อันนี้ข่าวสารดีๆ จากวัดกุดแห่นะคะ ท่านใดที่สามารถมาได้ก็มาสักการะมาขอพรนำเพิ่นได้นะคะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้ว แอดก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน โชคดีมีชัยสุผู้สุคนค่ะ